สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางถึง EP ที่ 68 กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะพี่ท่านไหนที่สนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์ได้ที่เบอร์โทร 0849158065 นะคะพี่ๆค่ะค่ะยังไงก็ฝากพี่ๆ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ สนใจก็โทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่แม่บ้านมีพระมาให้พี่ๆกันรับชมกันวันนี้ค่ะอ้าวเรามาดูรายการแรกกันนะคะพี่นี่ค่ะ รายการแรกเป็นพระผงหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆค่ะ เป็นพระผงหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนี่นะคะ เป็นลักษณะพระผงหลวงพ่อเงินเลี่ยมเก่าไว้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะพระผงหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆค่ะ นี่เป็นด้านหลังค่ะพี่แม่บ้านให้ชมด้านหลังด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นเนื้อด้านหลังค่ะพี่ นี่นะคะ เป็นพระผงเนื้อใบลานหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเลี่ยมเก่าไว้ค่ะพี่ นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นเหรียญกายทิพย์นะคะ พี่หลวงปู่ดูนะคะ องค์นี้ค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะของเหรียญกายทิพย์หลวงปู่ดูนะคะ พี่เป็นรุ่นกายทิพย์แบบนี้เลยนะคะ เป็นด้านหลังค่ะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนี่เป็นขอบเหรียญค่ะพี่ๆขอบเหรียญเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆอันนี้เป็นขอบเหรียญกายทิพย์นะคะพี่เป็นเหรียญกายทิพย์หลวงปู่ดูนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณปี45นะคะพี่มีจานนะคะพี่นี่ค่ะมีจานรอบองค์ท้าวเวสแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังค่ะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขียนว่าวัดจุฬามณีเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ ขอบเหรียญค่ะพี่ขอบเหรียญเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ปี45ค่ะนี่นะคะ รายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นเหรียญพระนางจามเทวีปี12นะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นเหรียญพระนางจามเทวีปี12นะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ มีพศบอกด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่2512นะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะพี่นี่ค่ะ เป็นเหรียญพระนางจามเทวีนะคะพี่นี่นะคะ รายการนี้เป็นสมเด็จนะคะพี่สมเด็จโพ6ใบหลวงปู่โต๊ะนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะพี่นี่เป็นลักษณะสมเด็จนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นสมเด็จโพ6ใบหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆนี่เป็นลักษณะด้านหลังนะคะพี่ขา นี่ค่ะ ไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวไงพี่ๆรบกวนนะคะโทรหรือทักไลน์นะคะพี่ เข้ามาได้นะคะพี่ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้เป็นสมเด็จโพ6ใบนะคะพี่หลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลย รายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ๆค่ะ ด้านหลังของเหรียญหลวงพ่อกลั่นเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะ ขอบเหรียญนะคะพี่ๆนี่ค่ะนี่เป็นด้านขอบเหรียญนะคะพี่ นี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ๆค่ะ รายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นขุนแผนนะคะพี่ๆค่ะ ขุนแผนหลวงพ่อกวยหลังมีจานนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นขุนแผนนะคะพี่ๆรับชมค่ะพี่ๆรับชมขุนแผนกันนะคะ นี่ค่ะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ๆ นี่ค่ะเป็นเนื้อด้านหลังนะคะพี่ๆมีจานเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆขานี่ค่ะ เป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะ รายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นพระปิรันเก่านะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นพระปิรันเก่ากันนะคะพี่ๆชมกันได้เลยค่ะ นี่นะคะเป็นลักษณะพระปิรันเก่านะคะพี่ๆค่ะเป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆรายการถัดมานะพี่ๆนะนี่ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวังนะคะพี่ ครูบาวังปี06นะคะ นี่ค่ะ ชัดเจนนะคะพี่ๆสีสันเป็นแบบนี้นะคะพี่สีออกทองทองแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อวังหรือครูบาวังนะคะพี่ ปี06นะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อวังหรือครูบาวังนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อนี้นะคะพี่เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยหลังปั๊มตรายางนะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะปั๊มตรายางเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังปั๊มตายางเป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นสมเด็จนะคะพี่ๆสมเด็จหลวงพ่อกวยหลังปั๊มตายางนะคะพี่ขา นี่ค่ะ สีสันก็เป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะพี่ๆนี่ค่ะรายการนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นปี05นะคะพี่ค่ะ นี่นะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขา พี่ท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ๆปี05นะคะเหรียญนี้ค่ะ นี่เป็นขอบเหรียญค่ะพี่ๆขอบเหรียญเป็นลักษณะนี้นะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้ปี05นะคะพี่ๆชมกันได้เลยค่ะ นี่นะคะมีคราบดินคราบเก่า ติดอยู่ที่องค์เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นลักษณะนี่เป็นด้านหลังด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดปี05นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ๆเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดปี05เนาะ รายการถัดมานะคะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสดปี2500นะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่สีสันคือคล้ายๆแบบนี้ค่ะพี่เหมือนแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสีสันเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆนี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะพี่ปี2500ค่ะพี่ นี่นะคะภาพไม่ชัดเจนยังไงนะพี่ๆโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆค่ะพี่ท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้นะคะพี่ ที่เบอร์โทร 0849158065 นะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็น เหรียญจอบหลวงพ่อไปล่นะคะพี่เป็นเลี่ยมโบราณนะคะพี่นี่ค่ะ เลี่ยมลักษณะเป็นเลี่ยมโบราณนะคะพี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปล่ นี่ค่ะพี่ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นลักษณะเหรียญจอบหลวงพ่อไปเลี่ยมโบราณนะคะพี่เป็นเลี่ยมลักษณะหยักๆแบบนี้หุ้มด้านข้างไว้นะคะพี่ค่ะเป็นประมาณนี้นะคะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่ นี่นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญโบราณนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณนะคะนี่ค่ะ เหมือนแกะจากเลี่ยมออกมานะคะพี่องค์นี้แกะจากเลี่ยมออกมาเหมือนสภาพแบบว่าเลี่ยมไว้แล้วน้ำเข้าไปอะค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นยันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะเนี่ยอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่แล้วแกะออกจากเลี่ยมนะคะนี่ค่ะอันนี้เหมือนเลี่ยมไว้แล้วน้ำเข้าไปค่ะพี่เป็นคราบแบบนี้นะคะ นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่แกะจากเลี่ยมนะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ อ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะคะเหรียญนี้ค่ะนี่นะคะ มีตอกโค้ดนะคะพี่นี่ค่ะตอกโค้ดนะคะพี่ มีโค้ดตรงนี้บนนี้แล้วก็นี่นะคะพี่ นี่ค่ะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ หลวงพ่อกวยนะคะเหรียญนี้หลวงปู่หมุนเป็นคนปลุกเสกนะคะพี่หลวงปู่หมุนปลุกเสกเองเลยนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ค่ะรับชมกันนะคะพี่ๆนี่เป็นด้านหลังค่ะพี่ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะคะเหรียญนี้มีตอกโค้ดด้านหน้านะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญค่ะพี่ๆขอบเหรียญเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะสีสันเป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆสีสันออกจะบอกไงอะพี่นี่ค่ะประมาณนี้เลยค่ะ แม่บ้านให้ดูโค้ดด้านหน้าอีกทีเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ นี่นะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะคะพี่ๆค่ะ เป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะ รายการถัดมานะคะพี่ รายการนี้เป็นหลวงพ่อสดนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อสดกระไหล่ทองค่ะพี่นี่ค่ะมาในเลี่ยมนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ ไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่ๆยังไงพี่ๆก็โทรหรือทักไลน์เข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์มาได้ค่ะพี่เดี๋ยวแม่บ้านถ้าพี่ๆท่านใดที่แอดไม่เป็นนะคะโทรเข้ามาหาแม่บ้านนะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์เพิ่มให้ค่ะถ่ายรูปส่งเพิ่มเติมไปให้นะคะพี่ค่ะ นี่นะคะเป็นลักษณะ นี่ค่ะเป็นลักษณะหลวงพ่อสดนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสดกระไหลทองนะคะองค์นี้ค่ะมาในเลี่ยมค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสดกระไหลทองนะคะ ค่ะ นี่ค่ะเป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะค่ะ รายการถัดมานะคะพี่เป็นพระผงชินราชนะคะพี่นี่ค่ะปี2463นะคะพี่นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นพระผงนะคะพี่ นี่ค่ะพระผงชินราชปี2463นะคะพี่ นี่ค่ะนี่เป็นเนื้อด้านหลังเป็นยันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่2463มีพศบอกด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นพระผงชินราชนะคะพี่ๆค่ะปี2463เนาะพี่เนาะเป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ รายการถัดมานะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะองค์นี้ค่ะหลังโรยแร่นะคะพี่ค่ะ นี่นะคะเป็นปู่ทวดนะคะพี่องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังโรยแร่นะคะพี่แม่บ้านให้ชมด้านหลังกันเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะโรยแร่แบบนี้นะคะพี่ๆ นี่เป็นใต้ฐานนะคะพี่ๆขาใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นใต้ฐานหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ๆหลังโรยแร่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้นะพี่นะรายการถัดมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินปี15นะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินปี15นะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้หากรูปภาพไม่ชัดเจนหรือว่าแม่บ้านพูดผิดพูดไม่ถูกต้องทำอะไรไม่ถูกต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ FC ทุกคนนะคะ พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ค่ะ ฝากร้านแม่บ้านน้อยๆด้วยค่ะพี่ พี่ท่านใดที่สนใจนะคะ พี่โทรหรือทักไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทร 084-9158065 นะคะพี่ค่ะ ติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ พี่เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะ ยังไงก็ต้อง ฝากร้านแม่บ้านด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะ พี่แม่บ้านขอจบคลิป EP ที่ 68 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ